สวัสดีครับ พี่น้องชาวไอทีทุกท่านพบกับผมเช่นเดิมครับฮิม QuickServ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับในระดับที่เราเรียกว่า Commercial Grade นะครับหรือว่าเราใช้ในองค์กรนะครับในรุ่นนะครับ Dell OptiPlex ห้าพัน Series นะครับตัวนี้เป็นโมเดล Tower นะครับอ่า Dell OptiPlex ห้าพัน Series Model Tower ตัวนี้มีดียังไงนะครับเขาเป็น ชายกลางนะครับเป็นรุ่นกลางที่เป็นคอมพิวเตอร์ระดับสำนักงานนะครับซึ่งเป็นเคสที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับหรือว่า Tower นะครับ ตัวเขาเองนะครับรองรับ Memory ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับแล้วก็มี option นะครับที่นะครับเป็นพอร์ต ยู เอส บี เนี่ยมาให้เราเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับว่ามีพอร์ตอะไรหรือว่าสเปคอะไรให้เราได้ใช้งานกันบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับด้านบนตรงนี้ก่อนนะครับเป็น ดี วี ROM นะครับ อาร์ ดับเบิลยู นะฮะขนาด เก้าจุดห้า มิลลิเมตร เป็น Slim Drive นะครับ อ่านะครับตัวนี้เป็นโลโก้นะฮะ OptiPlex ห้าพัน Series นะครับอันนี้เป็นเคส Tower นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับกดกึกๆได้เลยนะครับ ไฟสถานะนะครับการอ่านเขียนข้อมูลของฮาร์ดดิสก์นะครับแจ็คที่เป็น Audio Universal ทั่วไปนะครับแล้วก็จริงๆตรงนี้นะครับสังเกตดูว่ามันจะเป็น เหมือนมี dummy ปิดมานะครับเนื่องจากว่า ตรงนี้นะครับมันเป็น option นะครับถ้าบางท่านเองเนี่ยอยากจะได้ตัว เอส ดี Card Reader นะครับแจ้งมาได้นะครับตัวนี้สามารถทำเป็น option ได้ พอร์ต ยู เอส บี นะครับได้ ยู เอส บี ด้านหน้านะครับที่เป็น สองจุดศูนย์ มาให้สองพอร์ตนะครับแต่ว่าดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับตัวหนึ่งจะมีรูปคล้ายๆเป็นแบตเตอรี่เล็กๆตัวนี้นะครับเขา support ที่เป็น power share เราสามารถที่จะชาร์จนะครับอุปกรณ์ที่เป็นพวกมือถือ นะครับเป็นพวกแบตเตอรี่หูฟังต่างๆที่เป็น ต้องการชาร์จไฟจาก ยู เอส บี เนี่ยนะครับเราสามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับโดยที่ ไม่ต้อง power on เครื่องขึ้นมา ถัดลงมานะครับตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี ที่เป็น สามจุดสอง แล้วนะครับก็จะมีมาให้สองพอร์ตนะครับ interface ต่างกันนะครับ พอร์ตซ้ายตรงนี้นะครับสีฟ้านี้เป็นนะครับ ยู เอส บี Gen อ่า สามจุดสอง นะครับ Gen หนึ่ง นะครับตัวนี้จะวิ่ง ห้าจี นะครับแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็น สามจุดสอง เหมือนกันแต่ว่าเป็น Gen สอง นะครับ interface เป็นแบบ Type C ตัวเนี้ยนะครับจะวิ่งอยู่ที่ สิบจี นะครับซึ่งเราก็ดูสัญลักษณ์ได้นะครับวิ่ง สิบจี ซึ่งก็จะไปรองรับนะครับกับพวกอุปกรณ์ที่ต้องการ transfer ข้อมูลที่ต้องการความเร็วสูงๆอย่างพวกมือถือนะครับกล้องต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นพวก external storage นะครับที่มีความเร็วสูงๆเนี่ยเราเชื่อมพอร์ต Type C ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็นะครับรวมไปถึงตรงนี้จะเป็นรังผึ้งระบายอากาศนะครับมีโลโก้ Dell มีสติ๊กเกอร์นะครับตัว Intel Core ไอ เซเว่น ก็คือตัวที่เรารีวิวกันตัวนี้นะครับใช้ ไอ เซเว่น นะครับจริงๆเขา support หลายเบอร์นะครับเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังทีนึงนะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมไล่มาจากด้านบนก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่สิตรงนี้ดีกว่าอ่านะครับมีโลโก้ Windows ให้ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเครื่องเขาดีไซน์มาใช้ในองค์กรนะครับเพราะนั่นเนี่ยตัว Windows ที่มีให้มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัว Windows Pro นะครับเพื่อรองรับการทำงานร่วมกันนะครับนะครับตอนนี้มี Windows มาด้วยนะครับเลยติดสติ๊กเกอร์มาข้างหลังนะครับเป็น Windows สิบเอ็ด Pro พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับหนึ่งพอร์ตนะครับ Display Port ที่เป็น หนึ่งจุดสี่ เอ นะครับมีมาให้สองพอร์ตนะครับสำหรับตรงนี้นะครับช่องเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นช่องที่รองรับตัวพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง หรือว่า Serial Port นะครับ ตัวเคสรองรับนะครับแต่ว่ารุ่นที่ผมนำมารีวิวตัวนี้ไม่มีมาให้นะครับเราสามารถที่จะ แจ้งนะครับทางเซลล์เพื่อทำเป็น option ได้ นะครับเผื่อว่าเราต้องการไป control พวกอุปกรณ์เก่าๆพวก พวก machine พวกเครื่องจักรต่างๆนะครับซึ่งปัจจุบันเองเนี่ยก็ รุ่นใหม่ๆหลายๆรุ่นเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีมาให้แล้วนะครับถ้าใครต้องการก็ต้อง request เพิ่มนิดหนึ่งนะครับ ตัวพอร์ต ยู เอส บี นะครับมีมาให้เยอะเลยนะครับตัวนี้เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ทั้งหมดเลยสี่พอร์ตเลยใต้ลงมานะครับก็จะเป็น ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สังเกตสัญลักษณ์นะครับมันจะมีปุ่ม คล้ายๆเป็นเป็นสัญลักษณ์เปิดปิดเครื่องครับเป็นปุ่มกลมๆเล็กๆตัวนี้ขีดๆอยู่ตรงนี้นะครับเขาดีไซน์มานะครับให้ต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นพวกเมาส์คีย์บอร์ดนะครับเพราะว่าเขาจะ support เขาเรียกว่าตัว Smart Power On นะครับหมายถึงว่าถ้าเครื่องเนี่ยเขา sleep อยู่ใน state ที่ค่อนข้างลึกนะครับจริงๆผมก็อาจจะจำไม่ได้ว่าอยู่ state ไหนนะครับการที่เราขยับเมาส์นะครับหรือว่ากดปุ่มบนคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับมันจะทำให้ awake นะครับปลุกเครื่องขึ้นมาทำงานนะครับอันนี้เป็นฟีเจอร์ที่มีมาให้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราต่อเมาส์คีย์บอร์ดเนี่ยก็แนะนำให้เชื่อมที่สองพอร์ตนี้นะครับ พอร์ต แลน นะครับที่เป็นแบบกิกะบิตนะครับสิบทับร้อยทับพันมีมาหนึ่งพอร์ต อ่าตรงช่องสล็อตนะฮะตัวเนี้ยถ้าดูจากตัวเครื่องก็จะเป็น full high เลย นะครับมีมาให้สี่สล็อตเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องแล้วเราค่อยมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีสล็อต พี ซี ไอ Express แบบไหนบ้างให้เราได้ใช้นะครับ ล่างสุดตรงนี้ก็จะเป็นตัว power supply นะครับรุ่นที่เรารีวิวเนี่ย จะเป็นรุ่นอ่าสองร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับแต่จริงๆเขามี option ที่เป็น อ่าสองร้อยหกสิบ วัตต์แล้วก็สี่ร้อย วัตต์ด้วยนะครับตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวล็อก นะครับที่เราสามารถเอากุญแจมาคล้องได้เลยนะครับเพื่อป้องกันการเปิดเคส ครับแล้วก็อ่าตรงนี้ก็จะเป็นน็อตและ นะครับซึ่งเราสามารถเอามือหมุนออกได้เลยนะครับมีอยู่สองตัว ครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปิดเคสให้ดูนะครับก็คือเจ้าน็อตสองตัวนี้นะครับเราหมุนเลย คือข้อดีที่เขาดีไซน์มาก็คือว่าน็อตมันจะไม่หลุดนะครับมันจะห้อยต้องแต้งต้องแต้งตรงนี้นะครับแต่ว่ามันจะไม่หลุดออกมาเพราะฉะนั้นเราไม่ต้อง อ่าเก็บรักษามันนะครับมันง่ายมันติดอยู่นะครับทีนี้พอเรา ขันน็อตมาแล้วสองตัวเราก็สไลด์ชึบเลื่อนมาถอยหลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะดึงตัวฝาเคสออกมาได้เลยครับ ฝาเคสก็จะมีนะครับข้อมูลนิดหน่อยนะครับในเรื่องของการติดตั้งตัวฮาร์ดดิสก์นะครับการต่อสาย ต่างๆนะครับก็มาดูเพิ่มเติมได้นะครับถ้าใครต้องการติดตั้งพวก disk option นะครับอยู่ที่ด้านในของฝาเคส นะครับผมขออนุญาตเริ่มจากตัว ใต้ตรงนี้ก่อนนะครับ Air Duct ตรงนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะ flow ลมนะครับ ให้ลมมันวิ่งในทิศทางเดียวเพื่อที่จะระบายความ ร้อนจากตัวเครื่องได้เร็วที่สุดนะครับ ซี พี ยู นะครับ ตัวเนี้ยรองรับ Intel ที่เป็น Gen สิบสอง แล้วนะครับ ซึ่งเป็น Gen ใหม่ที่สุดของ Intel นะครับ รองรับทั้งแบบ Core ไอ ห้า นะครับ จนถึง Core ไอ เจ็ด นะครับ Core ไอ ห้า เองเนี่ยก็ได้ตั้งแต่ หก Core นะครับ สิบสอง Thread ซึ่งตัวที่เรารีวิวเนี่ยเป็น ไอ เจ็ด ก็คือจะเป็นตัว หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ศูนย์ มีมาทั้งหมด สิบหก Core ที่เป็น Physical Core นะครับ แต่ว่าเขารองรับการประมวลผลพร้อมกันได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ Thread โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันในตัวของสล็อตก่อนละกัน สล็อตที่มาให้เนี่ยจริงๆไม่ได้เป็น เอ็กซ์ สิบหก ทั้งหมดนะครับ สังเกตดูจะมาจะเป็นตัว เอ็กซ์ หนึ่ง อ่ะต้องบอกกันเป็น Gen สาม นะนะครับสี่สล็อตที่ใช้ได้ทั้งหมดเนี่ยเป็น พี ซี ไอ Express ที่เป็นแบบ Gen สาม นะครับ แต่ว่า interface ที่เป็นแบบ เอ็กซ์ หนึ่ง มีมาให้ สอง สล็อตนะครับ เอ็กซ์ สิบหก หนึ่ง สล็อต แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ อีก หนึ่ง สล็อตนะครับ ก็ เลือกใช้งานได้นะครับ ตามความเหมาะสมได้เลย ตัวสเปคนะครับของ Memory อ่าถัดมาที่ Memory ตรงนี้นะครับเขามีมาให้ทั้งหมด สี่ สล็อต เป็นแบบ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ bus speed อยู่ที่ สามพันสองร้อย นะครับ Maximum Memory นะครับที่ติดตั้งได้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะจะรองรับพวกแอปพลิเคชันที่แบบต้องการ utilize memory เยอะๆได้แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ที่เป็นรุ่นกลางๆแบบนี้นะครับ ตัวที่เรามารีวิวตัวนี้เป็น แปด จี เองนะครับ เป็น แปด กิกนะครับ ถ้าท่านใดต้องการอัปเกรดก็แจ้งฝ่ายขายมาได้นะครับ เป็น Memory แบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่ อี ซี ซี นะครับ Hard Disk นะครับ ก็จะติดตั้งดิสที่เป็นขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ มาได้ หนึ่ง ลูกนะครับ แล้วก็จะรองรับนะครับดิสที่เป็น เอ็ม ดอท ทู ด้วยรองรับ พี ซี ไอ Express ที่เป็น Gen สี่ แล้ว นะครับ เนื่องจากว่าเขาทำงานกับ ซี พี ยู รุ่นใหม่นะครับของ Intel ที่เป็น Gen สิบสอง ได้นะครับ ก็จะเป็น เอ็ม ดอท ทู SSD นะครับ ถ้าท่านใดต้องการประสิทธิภาพก็สามารถมาอัปเกรด เพิ่มเติมได้ นะครับ แล้วเขาก็จะมีตัว Interface เอ็ม ดอท ทู ตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ตัวเนี้ยนะครับจะ support wireless LAN หรือว่าเป็นพวก Bluetooth นะครับ ท่านใดต้องการที่จะใช้พวกการทำงานไร้สายก็ เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ เมื่อเรามี ซี พี ยู รุ่นใหม่แล้วใช่ไหมครับ เมนบอร์ดเองเนี่ยเขาก็จะมีชิปเซ็ต ตัวใหม่ด้วยนะครับ นี่ตัวนี้เป็น Intel คิว หกเจ็ดศูนย์ นะครับ ก็จะ support กับตัว ซี พี ยู Intel Gen สิบสอง แล้วก็ support กับ bus พี ซี ไอ นะครับที่เป็นแบบ Gen สี่ นะครับ อยู่ตรงนี้อ่านะครับ อยู่บนเมนบอร์ดของเรา ก็ครบถ้วนนะครับทั้งหมดที่ เป็นภายในนะครับของตัว Dell OptiPlex นะครับ ห้าพัน Series ที่เป็นโมเดล Tower ครับ ถูกดีไซน์มาด้วยนะครับในเรื่องของ Commercial Grade นะครับ วัสดุต่างๆนะครับอรองรับการทำงานนะครับที่เป็นระดับแบบเปิดทำงานทั้งวัน นะครับ warranty ขั้นต่ำที่ให้มา สาม ปี On-Site Service นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ซื้อไปเลยใช้อย่างเดียวนะครับ เสียก็ โทรแจ้งเรานะครับ หรือว่าเปิดเคสนะครับ ใช้ Service Tag นะครับที่เครื่องอย่างเดียวก็จะมีทีมงานเข้ามา onsite นะครับสามปีสบายๆ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ ในราคาที่อาจจะอยู่สัก สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคนะครับที่เราต้องการนะครับ ก็แนะนำไว้นะครับสำหรับทุกๆองค์กรนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็มั่นใจได้ด้วยนะครับในเรื่องของประสิทธิภาพและการรับประกันนะครับ วันนี้ครบถ้วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าในตัวไหนลำดับถัดไปนะครับ เรามาลุ้นดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ